สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth ทุกคนครับก็กลับมาพบกับผมเอสโลคาครับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในส่วนของ dungeon พัฒนานะซึ่งเราจะต้องไปสู้กับปุกินะครับจะมีทั้งหมด5ธาตุบวกกับ dungeon พิเศษอีกธาตุหนึ่งโดยจะมีเงื่อนไขต่างๆในการเคลียร์ที่แตกต่างกันออกไปนะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยที่ช่วยให้เราผ่านด่านได้ง่ายในช่วงแรกนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
และหากเพื่อนๆสนใจเติมเงินเกมมือถือนะครับแบบถูกกว่าเติมเองนะก็แนะนำนี่เลยครับ Elasticshop ครับเป็นร้านให้บริการเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแค่เพื่อนๆนะครับทักไปที่ Facebook หรือว่า Line @Elasticshop นะแล้วแจ้งว่าต้องการเติมเกมมือถือเกมไหนนะครับแล้วก็บอกแพ็กนะครับที่คุณต้องการทางร้านเนี่ยจะเข้าไปเติมให้แบบประหยัดเลยนั่นเองนะผมเองเนี่ยใช้บริการมากว่า 2 ปีแล้วครับใครที่สนใจก็ทักไปได้ที่ Facebook นะครับหรือว่า Line @Elasticshop ได้เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับอย่างเช่นเกม Seven Knights Idle Adventure เนี่ยหรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมากแต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือหรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือหรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับเพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับเสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อนแล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้วตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟหรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับราคาเริ่มต้นนะครับจะเริ่มเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำนะครับอยากจะเพื่อนๆเนี่ยได้ลองใช้ตัวของ GVIP ดูก่อนนะจะมีราคาแพงกว่าตัวของปกติเนี่ยนิดนึงครับคือวันละ2 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าจะได้รับความเสถียรแล้วก็สเปคที่ดีกว่านะยังไงถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UgPhone นะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับเพื่อรับส่วนลด 20 บาทได้เลยนะ
อันดับแรกเลยนะครับ dungeon ธาตุเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ในการอัพดาวตัวละครนะจาก4ดาวเนี่ยขึ้นมาเป็น6ดาวครับโดยแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีธาตุประจำตัวแตกต่างกันเนาะก็ตามสีเลยครับสีแดงธาตุไฟสีฟ้าธาตุน้ำตามนี้เลยเพื่อนๆสามารถย่อยหรือว่าจะเอามารวมกันเพื่อพัฒนาเป็นขั้นสูงได้โดยการกดที่แปลงวัตถุดิบตรงนี้ครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะมีการผสมกับการแยกส่วนนะเผื่อใครไม่เห็นเนาะการผสมเนี่ยจะเปลี่ยนจากอันเล็กขึ้นมาเป็นอันใหญ่โดยใช้อัตราส่วน5:1แต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากอันใหญ่จะได้มาในอัตราส่วน1:3นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการย่อยลงมาเนี่ยมันจะได้น้อยลงนะครับต้องระวังนิดนึงเนาะยิง dungeon ธาตุต่างๆนะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีเงื่อนไขเปิด dungeon พิเศษอยู่ตอนแรกเนี่ยมันจะมี5ธาตุเนาะก็จะมีไฟน้ำดินแสงมืดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะมี dungeon ทอง dungeon ทองเนี่ยเราต้องผ่าน dungeon ข้างบนนะครับทั้งหมดก่อนเป็นชั้น7ก่อนนะคือต้องขึ้นชั้น7ให้ได้ทั้งหมดก่อนเลยถึงจะสามารถมาฟาร์ม dungeon ทองได้ครับ ทีนี้พูดถึงความยากของ dungeon ละกัน จริง ๆ แล้วการมาถึงชั้น 7 เนี่ย จะสามารถมาถึงได้โดยการใช้ตัวละครธรรมดาระดับ 4 ดาวบวก 5 นะ ไม่จำเป็นต้องขึ้น 5 ดาวก็ได้ ก็สามารถผ่านได้ ตึงๆ นิดนึง แต่ว่าสามารถผ่านได้ครับ ส่วนทีนี้ถ้าเกิดจะไป 8 9 10 เนี่ย เราสามารถปั้นตัวละครเฉพาะทางเนี่ยเพื่อขึ้น 8 9 10 ได้ หรือถ้าเกิดเรามาถึงชั้น 7 แล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเคลียร์ชั้น 8 9 10 เนี่ย สมมุติว่าระหว่างทางเนี่ยเราไปทำทีม raid บอสไปแล้วเนี่ย แล้วคุณมีตัวละครที่ดีๆนะครับสมมุติว่าเป็นเซอินแล้วกัน
시 간은 변해 도 난 변하 지 않아.
เซอินเนี่ยสามารถมาไล่จ้วงใน dungeon นี้ได้ด้วยนะครับในช่วงหลัง ใครที่ปั้นเซอินมาแล้วเนี่ยสามารถใช้แทน DPS หลายตัวใน dungeon ประจำวันได้เลย แต่แน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเซอินนะครับเพื่อนๆสามารถปั้นตัวละครเฉพาะทางที่ใช้ใน dungeon ต่างๆเนี่ย เช่นน้องเมย์เนี่ยผมก็ใช้แค่4ดาวบวก5นะจ็อกเกอร์4ดาวบวก5โคอี้เอเรียลลีโออย่างเงี้ยโซอีจูปี้เจนเรยูริลาเนียนะครับตรงนี้เนี่ยเฮเวนเนียสนิปเปอร์ก็ได้ แล้วก็เฝิงยงเฝิงเยี่ยนเนี่ย พวกนี้เนี่ยสามารถใช้งานใน dungeon ประจำวันทั้งหมดได้ ซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยมันสามารถ craft ได้จากในระบบรวมนะ ใครที่ยังไม่มีตัวไหนเนี่ยสามารถมา craft ตรงนี้ได้ มันสามารถ craft ได้ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ 1 ตัว แนะนำว่าให้มา craft เรื่อยๆทุกอาทิตย์เนาะ ทีนี้เรากลับมาที่แนะนำเรื่อง dungeon ครับ dungeon แต่ละ dungeon เนี่ยผมจะบอกเทคนิคการดูข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะ ตัวเกมเนี่ยจะมีเรื่องของปุ่มกลยุทธ์ข้างล่างครับ สามารถดูกลยุทธ์ได้ ด้านบนจะมีไฟน้ำทุกธาตุนะครับ ตรงนี้ดูได้เลย ไอเดียก็คือว่าทุก dungeon เนี่ยมันจะมีสถานะที่ศัตรูเนี่ยใช้ได้นะครับ ก็คือ dungeon ไฟมีเผาไหม้ dungeon น้ำมีแช่แข็ง dungeon ดินมี stun ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องใส่ตัวละครต้านทานสถานะมาก่อนอย่างน้อย 1 ช่อง แล้วทีนี้เนี่ยใน dungeon ต่างๆเนี่ยมันจะมีความแพ้ทางนะครับของธาตุต่างๆ เช่น dungeon ไฟเนี่ยแพ้แช่แข็ง เราสามารถใช้ตัวละครที่เป็นตัวแช่แข็งเนี่ยมาหยุดบอสได้ สามารถแช่บอสได้แล้วก็ทำ damage ระเบิดน้ำแข็งแบบแรงๆได้นั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้ตัวละคร 4 ดาวธรรมดาอย่างเฮเวนเนียแล้วก็ลาเนียเนี่ยเอามาแช่แข็งบอสเรื่อยๆได้นะครับแล้วก็ช่วยทำ damage ได้ หรือ dungeon น้ำนะครับก็สามารถใช้ตัวของตัวติดพิษนะครับแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือไอเดียเบื้องต้นเพื่อนๆสามารถมากดดูเองได้ ทีนี้เรามาดูข้อมูลในส่วนของแต่ละ dungeon กันนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงให้ดูเนาะตัว dungeon ไฟเนี่ยก็จะมีในส่วนของการที่แปะสถานะเผาไหม้ได้เนาะตัวละครที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยูอิครับแล้วก็ถ้าเรายืนไม่ไหวสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ยูอิแล้วแต่ว่าโดน damage บอสแรงมากเลยมาถึงชั้น 7 แล้วเนี่ยตัวสีดาวมันเริ่มไม่ไหวนะตัวที่ช่วยได้ตัวหนึ่งนะครับคืออีวานนะอีวานเนี่ยสามารถไปช่วยลูกดันได้เลยครับโดยการเปิดโล่บวกกับการ heal ของยูอิเนี่ยมันจะทำให้ทีมของเราเนี่ยถึกขึ้นค่อนข้างเยอะ แล้วตัวบอสเนี่ยแพ้ทางน้ำแข็ง เราสามารถใช้ตัวน้ำแข็งมาได้ ตรงนี้เนี่ยจะมีเฮเวนเนียลาเนียแล้วก็สไปค์ครับแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีสไปค์เนี่ยก็ไป craft ลาเนียกับเฮเวนเนียมาเล่นก่อน ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับใช้มหาเทพราเชลเนี่ยไปก่อนได้ โดยตัวราเชลเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการหักดาบศัตรูครับทำให้ทีมของเราเนี่ยถึกขึ้นไปอีก วิธีการเล่นเนี่ยผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะครับสมมติว่าผมใช้ในส่วนของตัวนี้เป็นตัวจัดลำดับ skill ให้ดูแล้วกันเนาะถ้าเกิดเรายืนไม่ได้นะครับก็ให้เน้นเรื่องของการเปิดโล่กับเปิด heal ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆนวดศัตรูนะแต่ถ้าเกิดเรายืนได้ยืนไหวแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือในส่วนของการแปะสีน้ำแข็ง เราก็ต้องมาดูว่า dungeon เนี้ย skill ไหนบ้างที่มันแปะน้ำแข็งได้อ่ะ skill ล่างแปะได้เนาะ skill บนล่ะ skill บนแปะไม่ได้โอเคงั้นก็เราก็เตรียม skill ล่างไว้ครับ ส่วนลาเนียนะครับลาเนียรู้สึกว่าจะแปะได้ทั้ง2ท่าเลยปึ๊บปึ๊บโอเคลาเนียใช้ได้หมดนะแต่ว่าผมแนะนำแบบนี้ละกันเริ่มมาถ้าคุณเล่นลาเชลคุณเอาลาเชลจิ้มไปก่อนนะครับหักดาบศัตรูซะมันจะได้เบาลงครับแล้วเราก็จะได้แบบคอยฮิลคอยเปิดโลกได้สบายๆหน่อยหลังจากนั้นก็เอาลาเนียแช่ไปเลยแช่แช่นะครับแช่ตีแช่ตีเฮเวเนียแช่ตีไปเรื่อยๆแบบนี้หลักๆคือ skill ตามนี้แต่ที่เหลือเนี่ยก็คือช่วยเลี้ยงเลือดระหว่างทางนะครับเพื่อให้ทีมของเราเนี่ยรอดไปได้เพื่อนๆก็จะสามารถผ่าน dungeon ไฟได้โดยที่ไม่ได้ยากเย็นนักแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีตัวละครดีๆอย่างเซอินนะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเป็นลาเชลบวกกับเซอินแทนได้นะอาจจะใส่ตัวน้ำแข็งแค่ลาเนียตัวเดียวก็ได้ครับแปะสองน้ำแข็งแล้วเราก็เอาราเชลกับเซอินเนี่ยไล่จิ้มไล่จิ้มไปเลยก็ได้ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ดีมากๆนะครับถ้าใครมีสายหรูหน่อยนะก็จะเป็นรีน่าครับเพราะรีน่าเนี่ยช่วย heal ได้ช่วย buff damage ได้แล้วก็มีช่วยต้านสถานะเพิ่มเติมอีกชั้นหนึ่งรีน่าราเชลแล้วก็เซอินเนี่ยจะเป็น trio นะครับที่สามารถเอาไปเล่นได้ทุก dungeon นะแล้วก็ใส่ตัวต้านสถานะหรือว่าตัว heal เพิ่มเติมหรือตัวชุบเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันสามารถเหมาได้หมดเลยครับต่อมาเรามาดูที่ dungeon น้ำนะครับ dungeon น้ำตอนนี้ผมเคลียร์ชั้น8ไปแล้วนะ dungeon น้ำเนี่ยตัวละครที่เกมแนะนำนะครับจะมีตัวกันแช่แข็งเนาะจะมีลาเนียกับเฟิงเยี่ยนครับตัวเฟิงเยี่ยนเนี่ยจะมี damage ที่แรงกว่าลาเนียแต่ถ้าเกิดคุณจะปั้นขึ้น5ดาว6ดาวนะผมจะเชียร์ว่าปั้นลาเนียดีกว่าเพราะว่าลาเนียเนี่ยใช้ dungeon 2 dungeon ครับนอกจากนี้ตัว dungeon นี้ต้องการในส่วนของการห้าม heal ครับเพราะว่าบอสจะ heal ได้แล้วก็สถานะที่บอสแพ้ทางเนี่ยจะเป็นสถานะพิษครับทีนี้ทีมที่ผมใช้ผ่านตอนแรกเนี่ยไปชั้น 9 แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นทีมนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมแนะนำแบบนี้แล้วกันตัวละครที่ใช้ได้เนี่ยเหมือนเดิมครับคือยูอิเป็นตัวที่ช่วยให้รอดเหมือนเดิมนะก็เป็นตัวฮงตัวฮิวอะไรก็ว่าไปส่วนโคอี้นะครับเราจะใส่มาในส่วนของเป็นตัวห้ามฮิวครับที่ต้องเล่นเนาะที่เหลือนะครับลาเนียเป็นการสถานะแล้วก็ damage 2ตัว damage 2ตัวเนี่ยจริงๆแล้วถ้าคุณมีเซอินก็เซอินเหมือนเดิมเนาะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็คือเราจะเล่นตัวแปะพิษครับตัวแปะพิษที่ผมใช้ไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของเรกับเจน2ตัวนะลำดับการใช้ skill ครับสิ่งแรกเหมือนเดิมครับเราต้องรู้ก่อนว่าสถานะ skill ไหนคือพิษนะเช่น skill ของเร skill ล่างนะครับเป็นพิษเราจำไว้ก่อนแล้วก็ skill บนของเจนนะครับก็จะเป็นไม่ใช่ skill ล่างนะครับของเจนก็จะเป็นแปะพิษเหมือนกันแล้ว skill บนเนี่ยจะเป็น skill ทำ damage เมื่อแปะพิษติด2อันนี้คือ skill damage หลักที่เราจะใช้ตลอดเวลามันวนมาแต่ว่าบอสเนี่ยมันจะมีเรื่องของการกด heal ตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะแนะนำว่าให้เริ่มมากดแปะพิษอันเดียวก่อนแล้วก็ไปใช้ในส่วนของการห้าม heal ของศัตรูได้ครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย heal ขึ้นมาไม่ได้แล้วก็กลับมาแปะพิษอีกทีนึงหลังจากนั้นเนี่ยก็วน damage ไปเรื่อยๆได้ครับถ้าไม่ไหวก็ heal ซะอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณยืนไม่ไหวจริงๆเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะแรงขึ้นเนาะถ้าเกิดเรายังไม่มีของหรือว่ายังไม่ได้ขึ้น5ดาวเนี่ยถ้าเอา4ดาวบวก5มาใช้เนี่ยบางทีมันจะลำบากนิดนึงนะก็เหมือนเดิมครับสามารถไปใส่ตัวละครอย่างราเชลเพิ่มเติมได้ราเชลเนี่ยเหมือนเดิมฮะมีหักดาบครับหักดาบของราเชลเนี่ยมันดีมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ราเชลมาช่วยเนี่ยมันก็ช่วยทีมของเราเนี่ยถึกขึ้นไปโดยปริยายนั่นแหละบอสเนี่ยมันแพ้ทาง damage สถานะก็จริงนะแแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวละครที่ปั้นมาแน่นชุดแล้วอ่ะเช่นแบบคุณขึ้นราเชล6ดาวแล้ว หรือว่าคุณขึ้นเซอิน6ดาวแล้วอะไรเงี้ยมันจะสามารถมาตีฝ่าได้แรงกว่าสถานะ DoT นะ สถานะ DoT มันจะมีจุดเด่นตอนที่คุณเล่นประมาณวันแรกๆครับ2-3วันแรกอ่ะสถานะ DoT มันจะดีมากเพราะว่าสถานะ DoT เนี่ยมันทำ damage ได้ทันทีไม่ต้องรอของไม่ต้องรออะไรมากมาย ในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะเล่นเป็นตี้หน้าตาประมาณนี้ไปก่อนครับแล้วก็ค่อยๆนวดค่อยๆ heal ค่อยๆนวดค่อยๆ heal ไปเรื่อยๆส่วนตัวละครทางเลือกนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะตัวช่วยให้รอดเนี่ยจะมีในส่วนของยูอีเหมือนเดิมครับอีวานแล้วก็รีน่าอันนี้แล้วแต่เลยนะตัวตั้งแช่แข็งมีลาเนียเฟิงเยี่ยนครับแล้วก็ตัด heal เนี่ยจะใช้เป็นโครอี้ตัว damage นะครับจะมีหน้าตาประมาณนี้คุณมีตัวอะไรบ้างก็ไปจัดเข้าคู่ได้เลยไม่จำเป็นต้องเข้าคู่แบบที่ผมทำนะอันนี้ผมเอามาใส่เป็นช่องแยกกันเฉยๆนะครับจริงๆแล้วคือ6ตัวเนี้ยอะไรก็ได้นะครับย้ำๆได้เลยมีเจนมีเรมีจูปี้จูปี้ตีธรรมดาแปะพิษได้นะครับแล้วก็จะมีน้องเมย์น้องเมย์ก็มี skill แปะพิษได้ถ้าไม่มีจริงหรือถ้าเกิดคุณปั้นตัวละครไปเยอะแล้วก็ ลาเชลเซอินลีน่าเหมาทุกดันครับผมจัดไปต่อมามาดูในส่วนของ dungeon ดินครับ dungeon ดินเนี่ยเขาจะแนะนำในส่วนของตัวต้าน stun ครับแล้วก็ตัว damage ของเราเนี่ยจะแนะนำเป็นเผาไหม้ dungeon นี้ค่อนข้างง่ายครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย ตัวละครที่ใช้เนี่ยเราก็เอาตัว heal ตัวหนึ่งถ้าเกิดเรายืนไม่ไหวเนาะแล้วก็ตัวกัน stun ตัวหนึ่งตัว heal เป็นยูอีเหมือนเดิมครับเหมาครับผมตัวกัน stun ก็เป็นอีวานครับเหมาอีกแล้วครับผมส่วนตัว damage เผาไหม้เนี่ยมีหลายตัวครับก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆมีตัวอะไรแต่ส่วนมากทุกคนแล้วเนี่ยจะมีราเชลกับเจฟอยู่แล้วเนาะอันนี้ผมขออนุมานว่าทุกคนเปิดเจฟแล้วกันอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเผาไหม้ถ้าเกิดไม่มีเบริก้าก็สามารถใช้ในส่วนของตัวฟรีอย่างยูริได้ครับยูริก็สามารถทำมาเล่นได้นะ
여 환 슬 펐나 보 네.
ก็จะมี 3 ตัวนี้ทีมของทีม dungeon นี้น่าจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็ถ้าเกิดยืนไม่ไหวก็เปิดโล่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือแปะเผารัวๆครับเริ่มมาเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าราเชลทิมก่อนทิมลดโจมศัตรูแล้วก็แปะเผาได้หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรายืนได้ก็ไม่ต้องไป heal ไม่ต้องไปเปิดโล่ก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงก็เปิดโล่เปิด heal ได้นะครับที่เหลือสาด skill เผาไหม้เข้าไปของยูริเนี่ยผมดูแป๊บนะผมก็ไม่มั่นใจอ๋อ skill ล่างครับผมโอเค ก็จะมี3 skill นี้นะฮะแล้วระหว่างนั้นเนี่ยที่ติด cooldown เนี่ยก็ใช้ราเชลลดเกราะเพิ่มแล้วเจฟก็ตีเพิ่มตีเพิ่มอะไรไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆสามารถใช้ burn ผ่านได้โดยที่ไม่ยากเย็นนัก dungeon นี้น่าจะมีประมาณนี้ตัวละครทางเลือกเพิ่มเติมนะครับของ dungeon ดินเนี่ยก็ไม่มีนะฮะมีเบริก้าแล้วกันถ้าเกิดใครมีเบริก้าเนี่ยก็จะไฮโซหน่อยแล้วก็รีน่ากับสไนเปอร์อ๋อมีสไนเปอร์อีกตัวหนึ่งเป็นทางเลือกแล้วกันแต่เพื่อนๆน่าจะมีราเชลกับเจฟอยู่แล้วล่ะมันก็จะเล่นสบายๆนะ dungeon นี้ต่อมา dungeon ธาตุแสงครับปูกิแสงเนี่ยจะเป็นตัวที่มีความสามารถในการมีเกราะนะครับที่เยอะมากซึ่งเกราะตรงนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ skill ทะลุทะลวงได้นะนั่นหมายความว่าต่อให้จะเป็นตัวละครที่มี skill ทะลุ buff เนี่ยก็ไม่สามารถทะลุทำ damage ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเคลียร์โล่ให้หมดครับตัวละครที่เคลียร์โล่ได้ไวๆเนี่ยจะเป็นตัวตอบโจทย์วิธีการสังเกตตัวเคลียร์โล่ได้ไวเช่นโจ๊กเกอร์เนี่ยจะมี skill อยู่ทั้งหมด7ครั้ง อันเนี้ยเยอะมาก แล้วก็ skill ที่มีสถานะครับ ตัวละครไหนมีสถานะผิดปกติเนี่ยสามารถนับเป็นฮิตได้ ยกตัวอย่างเช่น skill ของเจนเนี่ยทำ damage 2 hit แล้วก็แปะพิษไป 3 turn เท่ากับว่าไอ้3 turn เนี่ยมันกินได้ turn ละ hit ครับจากการที่พิษเด้งขึ้นมา ตัวละครที่มี skill หลายฮิตบวกมีสถานะ DoT เนี่ยจึงเป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มฮิตได้ ส่วนตัวความถึกความแรงของบอสอะไรเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าเราเคลียร์โล่ได้เนี่ยใช้ตัวอะไรตีบอสก็ตายครับมันไม่ได้ถึกเลย แต่บอสเนี่ยแรงอยู่นะ ถ้าถามถึงความแรงของบอสเนี่ยบอสแรงอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพกตัวละครช่วยให้รอดอย่างอีวานเอยหรือว่ายูอีเอยเนี่ยค่อนข้างจำเป็นพอสมควรนะ โดยผมแนะนำตัวละครทางเลือกอย่างนี้แล้วกัน ตัวที่ช่วยให้รอดเนี่ยผมเชียร์เป็นอีวานครับเพราะว่าโล่มันจะหนาเลย ถ้ายูอีเนี่ยบางทีมันอาจจะฮิวไม่ทันนะ ส่วนตัวละครต้านทานครับจะเป็นโคลอี้ครับไฟช็อตสามารถต้านทานได้ ตัวนี้เอามายืนเฉยๆไม่ได้ใช้ skill แล้วที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัว spam damage spam hit ของเราครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของราเชลเนาะในการหักดาบก่อนเหมือนเดิมนะครับสูตรเดิมเลยราเชลหักดาบก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้โจ๊กเกอร์ลบ buff ครับอันนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงนะ ตัวบอสเนี่ยจะมี buff นะครับที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ทำให้บอสเนี่ยมันตีแรง ตรงนี้เราเอาโจ๊กเกอร์ลบไปก่อนเลยเพราะว่าบอสจะใช้เป็น skill แรกนะครับแล้วก็หักดาบเสร็จปุ๊บลบ buff ซะ หลังจากนั้นเนี่ยเราเปิดโล่เพื่อ save ชีวิตหน่อย แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยๆถลุงไปเรื่อยๆครับ เช่นใช้ skill บนของน้องเมย์ skill ของน้องเมย์เนี่ยมี 3 สถานะครับแล้วก็มี 3 ฮิต อันนี้ก็คือหักไปก่อน 3 ฮิต แล้วพอสถานะเด้งก็อีกหักอีก 3 ฮิต จะอยู่สถานะละ2 turn แต่ว่าโอกาสติดอาจจะไม่ได้เยอะนะ ก็วัดดวงนิดนึง skill ของโคอี้ skill ล่างนะครับก็ใช้ตัดเกราะได้ครับเป็น skill 3 hit นะ เราก็ค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆครับนวดนวดนวดไปเรื่อยๆพอเกราะแตกเราก็จะผ่านได้ไม่ได้ยากเย็นนัก ต่อมา dungeon ธาตุมืดครับ dungeon ธาตุมืดเนี่ยจริงๆแล้วก็แอบยากนิดนึงนะเพราะว่าปูกิมืดเนี่ยตีค่อนข้างแรงครับมันค่อนข้างจะแบบว่าดูเดือดเลือดพล่านพอสมควรนะแต่ว่าจริงๆแล้วทีมเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายครับอันดับแรกเลยเนี่ยสิ่งที่มีก็คือตัวกัน death นะครับเพราะปูกิเนี่ยจะมีแปะ death ได้ คือนอกจากจะแปะ death ได้แล้วยังตีธรรมดาแรงด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจต้องอึดๆนิดนึง ตัวกัน death สำคัญครับ ส่วนตัวลบ debuff เนี่ยอันนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ คืออย่างนี้ปุกิเนี่ยมันจะมี death เนาะแต่ death เราต้านได้แล้ว แล้วก็ปุกิจะมีลดเกราะครับทำให้เราเนี่ยตัวบางลงนิดนึง ถ้าใครยืนไม่ไหวจริงๆเนี่ยมันก็ใส่ตัวล้าง debuff มาได้แหละ แต่ผมมองว่ามันแอบเปลืองช่องนิดนึงแล้วมันใช้ยากนะทำให้ damage ของเราเนี่ยไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ส่วนสถานะที่ปุกิแพ้จะเป็นสถานะเลือดไหลนะครับ ก็จะมีตัวละครตามนี้ ถ้าใครมีพีดำเนี่ยนะฮะจะค่อนข้างได้เปรียบใน dungeon นี้นะ เพราะว่าพีดำเนี่ยจะเป็นตัวแปะเลือดไหลที่แรง แล้วก็ damage เขาก็แรงด้วย สไตล์การเล่นครับเหมือนเดิมครับ ก็น้องยูอิเหมาอีกแล้วนะครับ มาฮิวนะรอบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวลีโอนะครับที่เป็นตัวต้าน death ลาเชลนะครับเอามาหักดาบศัตรูครับแล้วก็อีก 2 ตัวเนี่ยจะเป็นตัวที่แปะเลือดไหลได้ หรือถ้าเกิดใครมีเซอินเหมือนเดิมใช้เซอินได้ ตัวแปะเลือดไหลเนี่ยผมจะใช้เป็นในส่วนของโซอีแล้วก็น้องเมย์นะตัวโซอีเนี่ยสามารถตีธรรมดาแปะเลือดไหลได้นะครับแล้วก็น้องเมย์ใช้ skill ตัวลีโอก็แปะเลือดไหลได้ค่อนข้างเยอะครับสไตล์การเล่นที่ผมเล่นไปเนี่ยก็จะเริ่มมาหักดาบเหมือนเดิมครับใช้ราเชลหักดาบก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ลีโอนะครับในการกดเพื่อแปะเลือดไหลเยอะๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูว่าเราเจ็บแค่ไหน ถ้าเราเจ็บเยอะเนี่ยก็เอายูอิฮิลขึ้นมาครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยใช้ skill ของโซอีที่เป็นพวกแปะเลือดไหลเพิ่มเติมหรือว่าใช้ของน้องเมย์แปะเลือดไหลเพิ่มเติม ถ้าสมมุติว่าเรายืนไม่ไหวจริงๆ ก็สลับตัว damage ออกตัวหนึ่งครับ แล้วก็อีวานเหมือนเดิมครับผมนะ ตัวละครทางเลือกนะครับจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ ตัวที่ช่วยให้รอดเนี่ยนอกจากยูอิแล้วจะมีในส่วนของลูซี่ครับ ถ้าใครเริ่มปั้นทีมไฮดราแล้วจะมีลูซี่ ตัวลูซี่เนี่ยมี heal นะ แล้วก็จะมีในส่วนของล้างสถานะด้วย สามารถล้างพวกลดเกราะออกได้ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเป็นแบบหรูก็จะเป็นลีน่าเหมือนเดิม ต้าน death มีตัวเดียวครับลีโอนะ เราสามารถใช้ราเชลเหมือนเดิมได้ในการหักดาบ แล้วก็ช่วย boost damage ได้จากการปานก ส่วนตัวละคร damage เลือดไหลเนี่ยจริงๆแล้วมีเยอะนะครับ ก็คือจะมีโซอี มีเจน มีเม มีจูปี้นะ แล้วก็มีพีดำแต่ถ้าเกิดขาดตัวอะไรหรือถ้าเกิดคุณมีตัว damage สดเนี่ยสามารถเอาเซอินมาปาดได้ หรือถ้าใครปั้นจูปี้ลงมังกรอยู่แล้วเนี่ยเอาจูปี้มาซูมยิงได้เลยครับ ส่วน dungeon สุดท้ายครับ dungeon ทองเป็น dungeon พิเศษที่ต้องผ่านทั้งหมดก่อน 7 ชั้นนะถึงจะเปิด dungeon ทองได้ครับตัว dungeon ทองเนี่ยตัวกลยุทธ์ที่เขาแนะนำมาเนี่ยมันจะอ่านไม่ได้นะ แต่ผมเข้าใจว่าตัวบอสเนี่ยจะค่อนข้างต้านทานกายภาพครับคือจะมีลดทอนกายภาพทำให้อึดอารมณ์เหมือนเป็นบอสไฮดราไกลๆนะ ตัวทีมที่เขาแนะนำเนี่ยจะเป็นทีมที่ใช้ในไฮดราเลยนะครับ ก็ผมแนะนำแบบนี้ละกันมันคือทีมเวทนะ ตรงนี้ถ้าใครมีปาสคานจะง่าย เพราะว่าปาสคานเนี่ยแรงมาก แต่ถ้าไม่มีปาสคานเนี่ยก็ไปใช้ตัวอื่นได้ครับ ตัว heal ไม่ต้องนะครับ dungeon นี้มันจะมีเรื่องของการที่บอสเนี่ยจะให้เราเล่นแค่ 5 turn ครับ เพราะว่าถ้าเกิดผ่าน 5 turn ไปแล้วเนี่ยบอสจะทำ damage 9,000 99,999 3 ครั้ง มีเร่ง turn ด้วยคือตัวแตกระเบิดแพ้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฆ่าบอสก่อน 5 turn ครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องชงชงชงแล้วก็ชงฮะอย่างในทีมนี้เนี่ยจะเป็นทีมตัวอย่างที่ผมใช้นะราเชลเนี่ยเป็นตัวลดเกราะที่ทุกคนมีอยู่แล้วแล้วก็หักดาบได้วาเลซ่าตรงนี้เป็นตัวลดเกราะแบบ passive ครับสามารถใช้เป็น S ได้อ่ะผมแนะนำเป็น S แล้วกัน เพราะทุกคนมี S แจกเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของวิกตอเรียครับวิกตอเรียเนี่ยจะมี buff 2 อย่างครับ สามารถกด buff skill หนึ่งนะครับเพื่อเพิ่ม damage เวทได้ แล้วก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีเวทด้วย คือชงให้ปาสคานแรงเวอร์ได้ แล้วก็ในส่วนของเอเรียลครับเอเรียลเนี่ยยืนเฉยๆฮะก็สามารถเพิ่ม damage เวทได้ ตรงนี้เนี่ยไม่ทับกันเลยสักคนเดียวนะเดี๋ยวลองดูให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับกรณีของปาสคานนะ แต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีปาสคานเนี่ยมันจะใช้ยูริได้ ก็ dungeon ทองเนี่ยมันจะเป็น dungeon ที่มาเข้าเล่นภายหลังนะ คุณก็จะมีตัวละครแน่นๆพอสมควรแล้วล่ะ ยังไม่ต้องรีบมาฟาร์มก็ได้เพราะช่วงแรกเนี่ยฟาร์มธาตุเพื่อเอาไปอัพขั้นตัวละครก่อนเนี่ยมันจะค่อนข้างคุ้มกว่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูคร่าวๆ ตัว S เนี่ยเอามายืนลดเกราะเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันมากมายเนาะหักดาบก่อนเลยเริ่มมา หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราใช้เป็นลดเกราะของราเชลแล้วกันนะ3 turn ก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ skill buff ของพวกวิกตอเรียเพิ่มอ่ะ2อัน จริงๆใช้แค่อันเดียวก็ได้นะ ไม่ต้องกด 2 อันก็ได้เพราะเดี๋ยวเอาปาสคานยิง 2 รอบก็ได้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมเอาปาสคานยิงก่อนรอบดึงดูแล้วกันว่ามันแรงแค่ไหนนะ เพราะปาสคานเนี่ยสามารถยิง 2 รอบได้จากการใช้ 2 turn เนาะพุ่งเข้าไป โอ้ก็ไม่ได้แรงมากนะอ่ะเราอาจจะ buff เพิ่มอีกหน่อยนึงแล้วกัน แล้วค่อยรี skill ปาสคาน อันนี้เผื่อใครมีปาสคานนะ แต่ถ้าไม่มีก็เอายูริจิ้มไปเรื่อยๆครับ <laughs> โอเค turn ระเบิดยังเหลืออีก2 turn นะครับมันจะพอดีพอดีเลยนะรี skill รอบนึง แล้วก็อีก turn สุดท้าย ตรงนี้เนี่ยพวก debuff บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเริ่มหมดนะครับเพราะว่าเราใช้เวลารำเนี่ยค่อนข้างนาน ถ้าใครปลดลาเชลดาวเยอะมาเนี่ยมันก็จะได้เปรียบในส่วนของจำนวน turn เนาะตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ในคลิปนี้ก็จะแนะนำประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ dungeon ธาตุทั้งหมดนะซึ่งเราสามารถผ่านถึงชั้น 7 ได้ โดยการใช้ตัวละคร 4 ดาวนะครับบวก 5 ที่เกมแจก อย่าลืมเวลาไปฟาร์มมังกรแล้วอย่าลืมเอาของมาใส่ด้วย ส่วนของที่ใส่นะครับก็จะแนะนำไปในส่วนของพวกเซตโจมตีไปก่อนนั่นแหละเพราะว่าเซตโจมตีทุกคนน่าจะมีล้นนะ ในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า